มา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 อ่ะคลิปเสร็จแล้วเปิดคลิปแล้ว
ที่ห้องนี้หรือว่า
มึงมีไหนกันเนี่ย
ช่วยกันหาเร็ว
คุณขึ้นเรา
อุ้ย มันคืออย่างว่า Emergency
ชูเวอร์
ไม่โอ้
ทำไมมันต้องปีนตรงนี้แต่ว่า
ปฏิบัติการ ฮัลโหล เข้าแลบไปเข้าแลบ
อีเบสเบสมา
เอ้ย ไม่กางแขน ไม่กางแขนมาเลยไอ้เหี้ย กางแขน
ทีโฟพี่เบสทีโฟ
เฮ้ย ไอ้พี่เบสตีโฟเนี่ย
พ่อมาแต่งงานเลย
ไม่กางแขนเลยกูเลยไอ้เหี้ยมันน่ากลัวไอ้สัส
เด็กที่สอง
เฮ้ย
อุ้ยเฮียเฟส
พี่เบสมา
มี
เก็บ
เชื่อกันไปเจอ
เก็บ เก็บเก็บเก็บ ไอ้เหี้ย
เบสอยู่ไหนเบสอยู่ไหน
พี่เบสพี่เบสพี่เบสอยู่ชั้นห้องวิทย์
อยู่ตรงบันไดเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่เบสไม่จะเอาสเกกูไอ้เหี้ย
ไม่ได้
เดินไปปาดหน้าพอดีเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ย ห้องฟองอีกจ้า
อ้าว
เอ้ามันเข้ามาอ๋ออันนี้
ก็
ติดพยอมเหรอ
เออกี่ต้อง
ทำไมจอมซูมเงี้ยเหมือนโดนผีได้เลยอะ
ใช่ ไม่
ทำไมมันจอมซูมเงี้ย
เราไม่บอกว่าเราเป็นแต่อะไรเรา
จะกำลังไปนี่ไงไอ้งัว
ไม่ใช่หรอ
ฮะ <laughs> ไอ้เหี้ย
มาเฮียตรงนี้รอบแล้ว
มึงรู้ดีมึงก็ไปสิควาย
ระวังพี่เบสแต่เว้ย
เออลองไอ้ลองพี่เบสลองพี่เบส อะไรเจ๊มึงกลับมาทำไม เออจอวิ่งมันจะซูมอยู่ไอ้เหี้ย
แล้ว ก็
หลังภาพ